เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรมปลูกป่าฟื้นฟูดอยสุเทพ ที่บริเวณบ้านพักข้าราชการ ตุลาการศาลยุติธรรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดขึ้นโดยเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ ในกิจกรรมปอยป่าแหว่ง โดยประชาชนชาวเชียงใหม่กว่า 400 คน ได้แสดงสัญลักษณ์ผูกริบบิ้นสีเขียวที่ข้อมือ และร่วมกันปลูกต้นไม้ในบ้านพักทั้ง 45 หลัง หลังละประมาณ 20 ต้น รอบบริเวณบ้าน เพื่อพัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านพักข้าราชการ ตุลาการศาลยุติธรรม พร้อมทั้งได้มีการปักจารึกอักษร อนุสรณ์บ้านป่าแหว่ง สร้างจิตสำนึกไม่ให้มีการกระทำผิดสร้างบ้านในพื้นที่ที่ไม่สมควรอีก ทั้งนี้ภายหลังที่ได้มีการขอคืนบ้านพักข้าราชการ ตุลาการศาลยุติธรรมสำเร็จแล้วนั้น นายธีรศักดิ์ รูปสุวรรณ เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ ได้กล่าวว่า พื้นที่ดอยสุเทพสมควรที่จะเป็นป่า จึงขอร้องให้หน่วยงานต่างๆ ที่ดูแลพื้นที่ป่า อย่าปล่อยให้มีการกระทำเช่นนี้ขึ้นอีก และในส่วนของคอนโดอาคารชุดอีกเก้าหลัง ที่ปัจจุบันยังไม่ได้คืนพื้นที่นั้น ขอให้ทางสำนักงานศาลยุติธรรม ได้คืนพื้นที่ตามกำหนดการก่อสร้างศาลอุทธรณ์ภาค 5 เชียงราย ที่จะแล้วเสร็จในวันที่ 7 กันยายน 2565 ซึ่งเป็นไปตามมติของคณะกรรมการจังหวัดและข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้
วังสุเทพ ฤๅษี อนุสาวรีย์ป่าแหว่งครับ อนุสาวรีย์ป่าแหว่งครับ อนุสาวรีย์บ้านป่าแหว่งครับ ที่พี่น้องประชาชนนำโดยเครือข่ายทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพนะครับ ร่วมกับพี่น้องประชา